ดูความเหนียว ดูความข้น ล่าสุดลุงลงไปเข็นแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าบ้านนะคะ รอรถแท็กซี่มารับซึ่งดูของ ไอ ของไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่มีคำว่า backpacker เพราะตอนแรกจะ backpack แต่ไม่ได้ back แล้วแหละ เยอะมาก เยอะจัด
แล้วเราก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วค่ะเพื่อนๆล่ะ ซึ่งเอาจริงๆ ชลกับแบงก์ก็ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศมาสองปีแล้วนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรก เลยจัดทริปเวียดนามกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์เช็คอินของเวียดนามแอร์ไลน์นะคะ ซึ่งข้อดีของสายการบินนี้นะคะก็คือเมื่อเราซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ จะมีฟรีอาหารแล้วก็ฟรีกระเป๋าคนละ ยี่สิบสาม กิโล ซึ่งเป็นข้อดีมากโดยที่เราไม่ต้องซื้อเพิ่มอะไรเลย
<laughs> พร้อมมาก
ซึ่งตอนที่ชลมานะคะ วันนี้ก็คนเยอะมาก แล้วก็คิวเยอะมาก แต่ว่าพนักงานก็ทำงานได้ดีแล้วก็รวดเร็วดีนะคะ อยากให้เอ่อคนที่จะไปเที่ยวก็เผื่อเวลาไว้กันนิดนึง
เราเข้ามาในสนามบินแล้วนะคะ เอ้ยเขาใช่ไหม <laughs> เราเข้ามาในเกตแล้วนะคะ มีชาแนลด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คาเทีย
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างใน ตอนนี้คนเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะคะ ทั้งที่ตอน ตอนแรกอะเงียบๆเนาะ แล้วเราก็แบบไฟสายๆอะ ไฟสิบ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาที ไม่ต้องวิ่ง แม่หันมาบายบายหน่อย หิวข้าว หิวข้าว
อ๋อฮะ นำไปเลย
แล้วการมาเที่ยวเวียดนามในครั้งนี้นะคะ ชนก็มีแค่พาสปอร์ต วัคซีนพาสปอร์ต และประกันการเดินทาง แค่นั้นนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเลย ก็เที่ยวเวียดนามได้แล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ ร้อนไหม
ร้อน
เขาคงเพิ่งเปิดแอร์ ของแบงค์ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไร เป็นปลานะ น่ากินไหม ปลานะคะ แล้วก็ขนมปังอันนึง แล้วก็กล้วย นี่เนย อร่อยไหมเอาลองชิมกัน ไก่ อุ้ยร้อน ไม่อยากจับ
โอ้โห อุ้ยร้อน
เขาบอกแล้ว
ร้อนจริง อืม
อร่อยไหม เมื่อกี้เขาเอาชามาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวฉันจะลองชิมดูว่าจะอร่อยไหม
เป็นไง อร่อยไหม ได้ปะ
มันก็คือชา
หวานไหม
จืด ไม่ฝาดอะไรเท่าไหร่
อ๋อ เหรอ
คนเวียดนามเขาชอบกินชา
<laughs>
ออกจากตมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรับกระเป๋า
หลังจากรับกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อซิม โดยชลเลือกซื้อของซิมเวียดเทลนะคะ
ตอนนี้เรามาลามารอรถแท็กซี่นะคะ เห็นหรือยัง ถึงห้องพักแล้ว เหนื่อยมาก แล้วแบบหลังฝนตกอ่ะ โอ้ย แล้วคือ ให้ดูห้องแล้วกัน ห้องที่นี่คือดีนะ คือแบบได้เลย แล้วชนชนจองมาในราคาแบบหกร้อย ประมาณหกร้อยบาทหรือหกหกเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาทเงี้ย แต่คือได้ห้องคือ เดี๋ยวให้ดูวิว อันนี้คือวิวจากห้องพักนะคะ เปิดแง้มประตูไปดูสักหน่อย ชิวนี่คือวิวจากห้องพัก เดี๋ยวเราจะไปแลกเงินกันก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าเรายังไม่มีเงินใช้เลย
มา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 
โอ้
อุ้ย
แค่อย่าให้ชนเดินเหยียบขี้หมาก็พอนะ เอาจริงๆ
<laughs> อย่าได้สองข้อนะชน
เอาจริงๆ เออ
ได้ยินเสียงแต่ไหม เรามาถึงเวียดนามแล้วนะ
โอ้ย ซอยนี้ใช่ไหมแบงค์
ใช่ เรามาจากซอยนี่แหละตะกี้อ่ะ
อุ๊ย อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ชิคมาก อุ๊ย ชิคมาก ร้านคาเฟ่เหรอ อุ๊ย ชิคมาก แบงค์แบบน่ารัก
ชนใจเย็นๆ เราไม่มีเงิน
<laughs>
<laughs> ต้องเจียมตัวหน่อยนะเราอ่ะ
น้องไม่มีเงิน น้องไม่มีเงิน
โอ้ไข่เดินเดินระวังระวัง เราไม่มีครัวใจเย็น
<laughs> สองเป็นเท่าไหร่แบงค์เป็นสิบ
ห้าคูณสองเหรอสิบ
สิบ
แล้วชนก็กดดูเรทดอลลาร์ก่อนนะคะว่าถ้าแลกดอลลาร์ที่ไทยอะค่ะ ได้เงินดองราคาเท่าไหร่แลกที่นี่ได้เรทดีกว่าไหมสรุปว่าแลกได้ดีกว่านะคะ คุณป้าเขาก็จะให้เรทราคามาที่ถ้าแลกใบหนึ่งร้อยดอลลาร์นะคะก็จะได้เยอะกว่าใบย่อยนะคะ
แค่เนี้ย
ไม่ได้แค่นี้นะหกล้านอ่ะ
เยอะอะ โอเค
เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาร้านกาแฟไข่นะคะ
ระวังรถ
กาแฟไข่ไข่ ร้านนี้ เห็นยัง ซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้ดังมาก เป็นแบบ original แล้วก็เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ ที่ฮานอยเลยนะคะ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เอาทางไหนเหรอ อุ้ยเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ plan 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 เราควรนั่งตรงไหนดี นี่เนาะ เราก็สั่งไปแล้วชนสั่ง อืม ช็อกโกแลตเย็น เอ้ยช็อกโกแลตไข่ที่ใส่ไข่อ่ะ เป็นแบบเย็น แล้วก็ เอ่อกาแฟที่ใส่ไข่อ่ะ เป็นแบบร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า หน้าตาจะเป็นยังไง แล้วรสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้ชนก็ได้กาแฟไข่มาแล้ว เดี๋ยวชนให้ดู เห็นไหม เป็นแบบนี้ เขา เขากินยังไงอ่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
ชนสั่งไอ้ไอ้เย็นๆเนี่ย
ช็อกช็อกโกแลตไข่ ช็อกโกแลตไข่แบบเย็น ดูดูความเหนียว
ถ้าแต่เยิ้มๆอ่ะ
อืม ให้ชนชิมนะ มันต้องคนไหมอ่ะ ชนก็กินมั่วๆนะทุกคน เพราะชนก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก ชนก็ดูตามแบบปัก Google Map มา
ไหน
เอา อันนี้ อันนี้เหมือนเขาแช่น้ำร้อนมาไหม แล้วก็อย่างนี้ไหม ดู ดูความเหนียว ดูความข้น นี่คือกาแฟไข่นะคะ ถามว่าอร่อยไหม อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
เข้ากันไหม เข้ากันเลย
ข้าว มันคือฟองนมอ่ะ แต่มันคือมีไข่แบงค์จิ้มดู คือมันคือไม่ร้อนก็คือแบบ มันต้องเอาใส่ในนี้ อร่อย อร่อย
อร่อยเลย
อืม อร่อยเลย
มันเข้ากันอยู่อ่ะเข้ากันเลยอ่ะ ตอนนี้อยากอะไรรู้ไหม
นะ
<coughs> อยากอยากรู้ว่าเขาทำยังไงเผื่อทำเป็น
เอาจริงๆนะ ช็อกโกแลตเขาอ่ะ ชนว่ามันเหมือนโอวัลตินอ่ะ มันคือผงโอวัลตินอ่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นปะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปร้านไหนกันต่อ ขอไปกินสองอันนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวเราจะเดินจากร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆ ไปที่วัดหงอกเซินนะคะ ซึ่งอยู่ตรงริมแม่น้ำหรือริมคลองอ่ะ เขาเรียกว่าริมคลองแหละเนาะ อยู่ห่างจากร้านกาแฟ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เดี๋ยวฉันจะเดินตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย
เดินไปไหนนะ
วัดหงอกเซิน
กี่เมตรนะ
ไปทางซ้าย สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
ไป
ก็เกือบครึ่งกิโล เราทำได้
เรากินเยอะเราก็ต้องเอาออกหน่อย
เดี๋ยวจะมาเล่า ร้านกาแฟเมื่อกี้ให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 ้ฟัง ชนว่าร้านกาแฟเมื่อกี้อ่ะ คือแบบมันมันต้องมาโดนจริงๆนะ เอาจริงๆนะ แบงค์ว่าไหม
อร่อยเลยล่ะ
เออ มันมันมีกลิ่นไข่ กลิ่นนม
กินโอวัลติน
แต่กาแฟอะเข้มมากเลยนะ เขาไม่ได้ใส่กาแฟอ่อนๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตัว ไอ้ตัวที่เป็นช็อกโกแลตอ่ะ เอาจริงๆนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฉันว่าเป็นโอวัลติน <laughs> เชื่อไหม เพราะว่าถ้าเป็นช็อกโกแลตมันต้องเป็นแบบ
ขมๆอ่ะแต่นี่มันเป็นกลิ่นกลิ่นโอวัลตินอ่ะ
เออ แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อย อร่อย หวานนัว
แต่กาแฟแรงมากแม่
ๆ เออ กาแฟแรงมาก คนกินไม่หมดเลยนะ แก้วเล็กๆเมื่อกี้อ่ะ
อร่อยแต่แรง
ชนกลัวแบบไม่ได้นอนนะ ticket มาแล้วไหน
ไปจัง
ได้ ticket มาแล้ว คนละสามหมื่นดอง กี่บาทวะ สามหมื่นดองนี่กี่บาทเธอ สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาท
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ <laughs> ว่ากี่บาท สามหมื่นดอง ตอนนี้เราก็ถึงสะพานแดงในตำนานแล้วนะคะ แดง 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 แดงและแดง
ช่วงนี้วัดหงอกเซินก็คนไม่เยอะมากนะคะ ถ่ายรูปสวย แล้วก็ไม่ต้องแย่งวิวกับใครด้วยค่ะ เดี๋ยวชลกับแบงค์จะพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ
อุ้ยสงบหน่อยก็ดีนะ
อย่าล้มอินเวียดนามนะ
แบงค์ห้ามล้มนะ
โทษนะ หนักนะ
<laughs> ซ้าย ซ้าย เขาให้เริ่มจากซ้าย
ไหนอ๋อเขาเผาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
จะถามดีไหม
เขาทำอะไรไม่รู้อ่ะ เอาจริงๆนะชวนมาเที่ยวชวนก็แบบศึกษาแค่ว่าอะไรอยู่ที่ใกล้ที่พักบ้างอะแล้วชนก็มาเลย
ที่นี่เขาดีนะเขามีส้มให้นักท่องเที่ยวกินด้วย
ตลก มาลาทำไมล่ะ
ไม่กล้ากินนะ กินได้แต่ไม่กล้า
ชนอยากเดินไปฝั่งนั้นด้วยอะ
ไปดิ ไป ไปหมดอะ สวยจังเลยต้นพวกนี้ เมื่อทางมากเลยจน
นะ
<laughs> มันตันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ตันนะไง มันก็เดินออกทางเดิมนั่นแหละ จะลื่นต่อก่อน
เฮ้ยเอาครับเวียดนาม จะตกใจทำไม
เดี๋ยวเราจะไป อีกที่หนึ่ง ที่มันอยู่ในละแวกนี้แหละ ก็จะเลียบเลียบแม่น้ำไป เลียบคลองปะ
แม่น้ำสวนสาธารณะ
<laughs> อุ้ยมุมนี้สวยอ่ะ
เหมือนญี่ปุ่นเลยว่ะ
สวยอ่ะเพื่อนๆดูสิ สวยอ่ะ มุมเนี้ย สวยเลยว้ายสวยสวยสวยอยากมีรูปตรงมุมเนี้ยอ่ะ
ทุกคน
ทุกคน
ตอนแรกก็บอกเท่าไหร่
ตอนแรกเขาบอกชนสองแสนดอง
สองแสน
สองแสนดอง เดี๋ยวนะ แล้วทีนี้ชนบอกว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหว
เขาเลยให้แสนหนึ่ง
ถ้างั้นไม่เป็นไร เขาก็เลยบอกว่าลดให้แสนดอง ชนก็บอกว่าไม่เอา
ตอนแรก
จะเอาสี่หมื่น
ให้ห้าหมื่น
เขาบอกว่าให้ห้าหมื่น
ไม่เอา
ห้าหมื่นดอง ชนก็บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดินหนีเลย
ชนก็เลยเดินหนีเดินหนีสักพักหนึ่งเดินมาบอกว่าสี่หมื่นก็ได้
ปั่นมา
ปั่นตาม ปั่นตามชั้นค่า สี่หมื่นโอเคสี่หมื่นจากวัดงอกเซินไป
จาก
ไปโบสถ์เซนต์เซนต์โจเซฟนะคะ
โบสถ์
สี่หมื่นดอง
จากสองแสนอ่ะ
จากสอนแสนดองเหลือสี่หมื่นดองเพื่อนๆ ถ้ามาก็ต่อ
ต่อเยอะๆนะ
ต่อเยอะๆนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้
สองแสนนะ
แล้วที่เราต่อเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกนะ
เรากดแก๊ปไปก่อนแล้ว
เออ แต่คือชนอยากได้ feel นั่งนั่งรถอย่างเงี้ยเข้าใจปะ นั่งรถอย่างเงี้ย นั่งรถอย่างเงี้ย
ระวังระวังมอไซค์
เออ ชนก็อยากได้ feel ไง แล้วเขาก็ไม่ได้เสียค่าน้ำมันปะวะ เออเขาก็แค่ปั่นไปส่งเราแค่โลเดียวอ่ะ
เออ
ก็โอเคนะ เราก็ไม่ต้องเดินด้วยไง
มันได้ฟิว
บอกบอกเพื่อนๆไว้ว่า ถ้ามาควรต่อราคา
ต่อ คนหนูลงก่อนลุงไม่ไหว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆดูถนน ดูความชัน
คนหนูลงก่อนลุงไม่ไหว อะไรไง
นั่นไง
เห็นลงแล้วลุง
ล่าสุดลุงลงไปเข็นแล้ว
นะ
ลุงบอกว่าเธออ้วนไปนะ เอาไม่ใช่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอเค ย่านนี้เรียกว่าย่านธุรกิจได้ไหม เพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่
เพราะตอนที่ชนนั่งนั่งมาจากสนามบินอะคือแบบ คือความ local มันเยอะมากอะแต่ว่าตรงนี้ก็คือ ในเมืองอะไป feel ในเมือง feel ข้าวสาร โอ้ my god
โอ้สวยสวย beautiful
อ๋อถึงแล้ว
อ่าแค่เนี้ย
ถึงแล้วเพื่อนๆ ถึงโบสถ์ละ หนึ่งกิโลกับสี่หมื่นดอง เอาแม่ สี่หมื่นดอง
โบสถ์เซนต์โจเซฟเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในฮานอยนะคะ สร้างขึ้นเมื่อสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า สมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามายึดครองเวียดนามช่วงแรกๆค่ะ
เพื่อนๆชนอยากให้เพื่อนๆเห็นความสวย
สวยมาก
ความสวย ความสวยของโบสถ์นี้นะคะ
ตัวโบสถ์มีต้นแบบมาจากมหาวิหารนอเทอร์ดามในกรุงปารีส และยังเป็นศูนย์รวมของชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในฮานอย
สวยมากโบสถ์เซนต์โจเซฟ แบงค์รู้ประวัติไหม
ประวัติ ก็ โบสถ์เซนต์โจเซฟก็น่าจะเป็นลุงโจเซฟเขามาสร้างไว้ แน่ๆ